ดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับมดน้อยนะคะ มื้อนี้จะมาพาชมท่งไฮ่ท่งนานำบ้านนะคะ คือมื้อนี้มาเยี่ยมบ้าน บ้านเกิดนะคะ มาเบิ่งท่งเบิ่งท่าว่าแม่ลาวปลูกหยังแหน่เนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ข้าวเพิ่นงามงามค่ะ นาใต้บ้าน บรรยากาศดีมาก บรรยากาศยามมื้อแลง 5 โมงนะคะ บักหุ่งอยู่นาหน่วยงามๆ ได้แล้วกรอบนะคะ อันนี้ป่ายาง ป่ายางคุณแม่นะคะ <laughs> แดดค่ะ 4 โมงครึ่งที่บ้านเฮาแดด แดด แดดมาก อุ้ย นั่นนั่น ผักกระถินน้อย กินกับตำบักหุ่งพอดีเลยเนี่ย อุ๊ย กำลังแซ่บ จั่งใดล่ะบัดนี้ นี่ค่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เอาผักกระถินคุย แซ่บหลาย มึง หน่วยมันกำลังอ่อนๆ ค่ะ เห็นไหม ของคู่กัน นี่ค่ะ มานา มาบ้านนะคะ มีแต่แนวกิน แนวกินนำบ้านเฮา โอเคค่ะ ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยว ไป